สวัสดีจ้า วันนี้เราก็ไม่รู้จะทำอะไร เราก็เลยจะมาเล่น Roblox โชว์ละกัน เราไม่มีอะไรทำเนาะทุกคนอย่าว่าเราเลย เราไม่รู้จะทำอะไรนะทุกคนดูดูไปก่อนอะคลิปนี้น่าจะน่าเบื่อมากค่ะ อุ้ย sorry ค่ะพอดีเป็นคนตลกนะคะ แล้วก็จะมาทาลิปกันเดอร์ทุกคน เราก็จะมาทาลิปกันเดอร์ ทาลิปกันจ้า อุ้ย sorry ค่ะพอดีไม่มีหน้า เราไปขี่รถกันค่ะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย